นี่วันนี้คุณนายอาบน้ำแล้วค่ะ เช็ดตัวแล้ววันนี้ฟอกสบู่ด้วย วันนี้จะไปหาหมอ รถมารออยู่แล้ว นี่วีลแชร์ค่ะ ไม่ใช่รถใครค่ะ เดี๋ยวเอาน้องฟ้าไปส่งวีลแชร์ค่ะ เนี่ยรถมารอคุณนายแล้วเนี่ยคันเนี้ย นี่คันนี้ เห็นป่ะเอาไว้นั่ง <laughs> เข็นไปรถ โอ้ยเดี๋ยวคนดูแลจะไปอาบน้ำด้วยอ่ะอ้ำยอมรับสภาพ นั่งไม่ต้องนั่งแล้วนั่งแล้วก็โยกเยกตัดสินใจป้อนเลย ป้อนคำหนึ่งแล้วเราไปอาบน้ำได้ไหมกลับมาก็เคี้ยวหมดเนาะทำไมอ่ะทำไมไม่ได้ เราจะไปอาบน้ำ8:30แล้วจะถึงโรงพยาบาลสัก8 โมงเอ้ยไม่ใช่ตอนนี้7:30คนดูแลก็แย่เหมือนกันนะคะเราต้องไปหาหมอตรวจมวลกระดูกทั้งคู่เลยหมอนัดทั้งคู่เลยค่ะ กระดูกแย่ทั้งคู่เลย คุณนายเก่งน่าดูเลยอ่ะไม่รับสภาพเลยอ่ะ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 ก่อนเดี๋ยวป้อนคำหนึ่งแล้วเราไปอาบน้ำเดี๋ยวมาป้อนใหม่นะโอเคไหมกินเองได้ไหมไม่ได้ <laughs> วันนี้มีข้าวต้มค่ะ ตามนี้เลยโอ้ยร้อนก็ร้อนล้าก็ล้าข้าวต้มนะคะอันนี้ไข่เจียวเหมือนเดิมค่ะกับมะละกอแต่ของใหม่นะไม่รู้จะทำอะไรไม่มีเวลาแล้วตื่น6 โมงลงทะเบียนทางออนไลน์ค่ะเราลงทะเบียนให้คุณนายทางออนไลน์อันนี้ก็ต้องป้อนค่ะแล้ววันนี้วันพระด้วยไหว้พระเพิ่งเสร็จมาอะไรที่มันเร่งรีบเราก็ต้องรีบทำอย่าไปกลัวมันมีแรงก็ทำไปค่ะ <laughs> อดทนเข้าไว้อย่าไปท้อท้อได้แต่ห้ามถอยใช่ไหมเมื่อวานนี้นับตังค์วันนี้นับอีกไหมไม่นับ <laughs> ตังค์ครบไหมครบเอออ่ะอามเก่งนะเนี่ยเมื่อวานนี้ตอนเย็นหลอกให้นับตังค์ไม่งั้นก็หลับตากินข้าวแหมครบครบแน่นะโอเคแล้วให้คนนี้บ้างไหมให้ไหมไม่ให้โอ้ยตายน้ำตาจะไหลทำไมไม่ให้อ่ะไม่ให้ <laughs> ไม่ให้ค่ะไม่ให้ก็ไม่เอาตามนี้เลยอ่ะอีกคำหนึ่งต้องไปอาบน้ำจริงๆแล้วอ่ะอามมันร้อนเหลือเกินคุณนายค่ะนี่ถึงบ้านแล้วค่ะถามกินข้าวเหนียวมะม่วงไหมบอกกินเด้อแวะเข้าไปใส่ในซื้อข้าวเหนียวมะม่วงให้คุณนาย บำรุงหน่อย ม้อยมาเลยจ้ะ ถามว่า ไหน หมอฉีดยาตรงไหนคะ ตรงไหนคะ โอ้ เห็นไหม บอกถูกด้วยนะ เพิ่งแกะพลาสเตอร์ เป็นไง เจ็บไหม ไม่เจ็บหรอกเหรอ แล้วเป็นไงหาหมอวันเนี้ยเป็นไง สบายไหม น่าสบายอะนะ นอนแล้วก็ลงจากรถก็นอนยาวไปเลย สบายใช่ไหม <laughs> โอ้โห รู้นะคะว่าฉีดยาตรงไหน บริษัทสิริอะไรนะ แอเรีย ยากระดูก 6 เดือนฉีดครั้งค่ะ อีก 6 เดือนค่อยเจอหมอใหม่ หมอบอกสงสารเลย หอบหิ้วกันไปสองคนแม่ลูก ไปโรงพยาบาล จะให้เราฉีดเอง บอกฉีดไม่เป็น บอกรอบหน้า คุณป้าจะฉีดให้แม่ไหม บอกไม่ได้ค่ะ ฉีดไม่เป็น <laughs> เอวละ เขาบอกกลัวติดเชื้อโรค เชื้อโรคมันเยอะ ให้ไปคุยกับพยาบาลดูว่า จะให้สาธารณสุขมาฉีดดีไหม บอกสรุปแล้วพยาบาลยุ่งๆ ไม่กล้าถามค่ะ ก็เลยต้องหอบไปเหมือนเดิมดีกว่า เอาที่สะดวกเขา เราไม่เป็นไรอะ หอบได้ อีก 6 เดือนไปเจอหมอใหม่เนาะ โอ้ คุณนายก็กินข้าวเหนียวมะม่วงค่ะ แทนข้าวมื้อกลางวันแล้ว